นั่งใกล้คิมหันหน่อยวันนี้ คิมหันยิ้มสิ เออยิ้ม ยิ้มเป็นผู้บ่าวแล้วปีนี้
ครับ
กันได้ข่าวว่าชอบสาวกอไผ่เหรอลูก <laughs> ชอบสาวกอไผ่เหรอดีมดีมชอบสาวกอไผ่เหรอคิมหันน่ะ
ใช่ครับ
โอ้ย
โอ้ย
ตายแล้วเพื่อนมาเล่าความจริงให้แม่ฟังละ
โดนเลยว่ะ
จะไปโดนอะไรชอบสาวกอไผ่ แล้วรักเขาไหมนี่
ไม่รู้ครับ
<laughs> ให้แม่ขำหน่อยเถอะ
โอ้
ดีม
ครับ
รักสาวที่อุดรธานีเนี่ย บอกรักเขาทุกวันหรือเปล่า
บอกรักทุกวันครับ
บอกรักทุกวันดีมนะแล้วเขาบอกรักตัวเองทุกวันไหมลูก
ทุกวันครับ
โอ้ ความรัก ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกจริงๆแม่บอกว่ารักเขาไม่ให้หมดใจ หัวใจนะมันมี4ห้อง รักครอบครัว1ห้องรักตัวเอง1ห้องรักการศึกษา1ห้องแล้วรักผู้หญิง1ห้อง 25% เท่านั้น ที่จริงแม่อยากให้รักแค่ 10% เท่านั้น แล้ว ดีมก็ไผ่ไปส่องเฟซเขาแล้วเขามีแฟนแล้ว
นี่ครับคนนี้เขาไปส่องครับ
ไปส่อง
โอ้โห
แล้วเขามีแฟนแล้วแล้วเป็นไงร้องไห้ไหมนี่
เสียใจครับใช่ไหมเสียใจใช่ไหม
ไม่ครับ
เอ้าทำไมเห็นซึมอยู่
โอ้ซึมเลยเราโอ้
ซึมที่ไหนเราแม่รู้ความจริงกินข้าวไม่ได้โอ้โห อะไรมันจะมีอิทธิพลกว่าแม่ขนาดนั้น ตั้งใจเรียนหนังสือก่อน
ครับ
เขามาก่อนผู้ชายคนนั้นเขามารักกอไผ่ก่อนก็ให้เข้าไปตัวเองมาทีหลัง ผู้หญิงไม่ไร้เท่าใบพุทราเยอะแยะ เรียนหนังสือให้เก่งๆ เป็นนักกีฬาฟุตบอลที่ดีๆเห็นไหมนี่ใต้ต้นมะขามมีเรื่องราวมากมายใต้ต้นมะขาม กันก็เหมือนกันถ้าอยากให้แม่รู้นะว่าแกชอบสาวอ่ะ สงสารแม่เลี้ยงเดี่ยวเข้าใจไหมคะ อันนี้ก็พ่อเลี้ยงเดี่ยว พ่อเขาเนี่ย
ครับ
ยังจะมีผู้หญิงอีก แม่ว่าเมื่อเขามีแฟนแล้วก็ปล่อยเขาไปเข้าใจไหมลูก ทำใจให้ได้ ทำใจให้ได้ จะร้องไห้ทำไมร้องไห้
ไม่
วันนี้สารภาพแล้วเพื่อนมาขายนะคะเพื่อนมาขาย
โอ้ ไปทำไมวะ
เอามาขายทำไมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะมีเรื่องราวมากมายใต้ต้นมะขามมาหาแม่ที่บ้านวันนี้แม่ก็เลยเอามาคุยด้วย ก็เล่าให้วัยรุ่นทั้งโลกฟังว่าแม่ผอ.ตามติดชีวิตนักฟุตบอลค่ะตามติดชีวิตนักฟุตบอลค่ะ
โอ้โหเรียบร้อยเลย
มันพูดมากกว่านั้น